หุ้นกู้บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 10 ปีนะ จริงๆมีอยู่ 4 ชุด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน อัตราดอกเบี้ย 4.4% นะครับ เป็นหุ้นกู้ระดับ A บวก ณ ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยยังไม่คงที่นะครับ เป็นอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณการนะครับคร่าวๆนะ เพราะนั้นข้อมูลเพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ยังมีหลายอย่างที่ยังไม่เคาะนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ ไม่รวมถึงบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้เยาว์นะ แล้วก็ผู้ลงทุนสถาบันสามารถจองซื้อได้ เพราะนั้นประชาชนทั่วไปถ้าใครสนใจก็ลองนะครับ ลองดูนะ เล็งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับสำหรับการจองซื้อในเดือนตุลา เปิดให้จองซื้อนะครับ มีเปิดให้จอง 2 ช่วงเวลานะครับ ช่วงแรกนะครับ เดือนวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคม 2566 นะครับสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ ไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบัน และนิติบุคคลที่เป็นสหกรณ์นะครับ ส่วนช่วงที่ 2 นะครับ วันที่ 26 27 นะครับ แล้วก็ 30 ตุลามี 30 ด้วยนะ 30 ตุลานะครับ 2566 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้เยาว์และก็ผู้ลงทุนสถาบันนะครับ ช่วงที่ 2 เพราะนั้นช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 ผู้ลงทุนทั่วไปก็สามารถจองซื้อได้นะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนะครับ บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ผู้ดำเนินการค้าปลีกประเภทร้านสะดวกซื้อหรือเครื่องหมายการค้า 7-Eleven ในประเทศไทยนั่นเองนะ หลายท่านคงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะนั้นเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 4 ชุดด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกัน หุ้นกู้ชุดที่ 1 นะครับ อายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละประมาณ 3.55 ถึง 3.7% นะครับ 3.7 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 นะครับ ชุดที่ 2 อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณการ 3.8 ถึง 3.95% ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 นะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน หุ้นกู้ชุดที่ 3 นะครับอัตราดอกเบี้ยอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยประมาณการ 4.2 ถึง 4.4% ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2576 และหุ้นกู้ชุดสุดท้ายอายุ 12 ปียังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนนะครับ โดย ชุดที่1นะครับชุดที่3ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3นะครับสำหรับเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันส่วนชุดที่4นะครับเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ไม่รวมถึงรายใหญ่ที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ มูลค่าหน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทเตรียมจองซื้อได้เลยนะครับ โดยโครงการอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนปี 2565 นะครับซึ่งรวมถึงโครงการของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนปี 2565 วงเงิน 295,000 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ที่ผู้ออกตราสารหนี้ที่จะออกและเสนอขายในรอบ 2 ปีโครงการมีอายุ 2 ปีตามที่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2565 ผู้อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2566 ผู้ออกหุ้นกู้จะมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้นั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงที่ 1 จองซื้อระหว่างวันที่ 9 10 11 ตุลาคม 2566 นะครับสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันนะครับและนิติบุคคล ที่เป็นสหกรณ์นะครับสำหรับชุดที่1ชุดที่ 2 และชุดที่ 3 นะครับแล้วก็ ช่วงที่ 2 นะครับวันที่ 26 27 และ 30 ตุลาคม 2566 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้เยาว์และผู้ลงทุนสถาบันเสนอสำหรับชุดที่ 2 และชุดที่ 3 นะครับ ส่วนชุดที่ 4 นะครับชุดที่ 4 ชุดสุดท้าย เปิดจองซื้อระหว่างวันที่ 26 27 และ 30 ตุลาคม 2566 สำหรับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ไม่รวมถึงผู้ลงทุนรายใหญ่ที่เป็นบุคคลธรรมดาผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้เรามาดูกันสำหรับชุดที่ 1 ชุดที่ 2 และชุดที่ 3 นะครับช่วงที่ 1 ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนและธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สำหรับช่วงที่2นะครับ ช่วงที่ 2 ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 และชุดที่ 4 นะครับธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน การเสนอหุ้นกู้ครั้งนี้มีข้อสงวนสิทธิ์ในการเสนอขายสำหรับบุคคลบางลักษณะนะครับสามารถไปอ่านเงื่อนไขรายละเอียดได้ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ เดี๋ยวให้ดู fact sheet กันเล็กน้อยนะครับบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนเป็นผู้ออกหุ้นกู้นะครับระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ3ก็สีเขียวเลยนะเพราะนั้นก็ ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงต่ำนะครับพูดง่ายๆเลยนะถ้าคุณเดินออกไปหน้าปากซอยคุณอาจจะเห็นนะครับร้าน 7-Eleven นั่นแหละนะครับคือมีแหล่งลงทุนที่นั่นแน่นอนนะครับก็เป็นที่หมายปองนะครับสำหรับ นักลงทุนหลายท่านนะครับหลายท่านเล็งเอาไว้นะเพราะว่า ไม่เปิดกันทุกปีเต็มภายในวันแรกเลยส่วนใหญ่จะเต็ม แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มอย่างเงี้ยนะครับเรามาดูความเสี่ยงกันบ้างนะแม้จะสีเขียวเราก็ มาทำความเข้าใจความเสี่ยงกันหน่อยดีกว่านะครับ1ความเสี่ยงต่อการดำเนินธุรกิจนะครับได้แก่ความเสี่ยงจากการถูกยกเลิกเครื่องหมายการค้า 7-Eleven นะครับหากเกิดเหตุยกเลิกสัญญาให้ใช้สิทธิ์ที่บริษัททำกับเซเว่นนะครับสหรัฐอเมริกาจะมีผลให้ใช้สิทธิ์เครื่องหมายการค้าเซเว่นและเครื่องหมายการค้าที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยจะถูกยกเลิกนะครับซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบการดำเนินธุรกิจและของบริษัทนะครับอย่างมีนัยสำคัญและอาจจะต้องชำระค่าเสียหายต่างๆให้แก่ 7-Eleven นะครับใน สหรัฐอเมริกานะครับอย่างไรก็ดีจากความสัมพันธ์อันดีกว่า31ปีบริษัทยังไม่เคยมีกรณีพิพาทแบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นความเสี่ยงที่ไม่ได้ต้องเครียดอะไรนะครับแล้วก็ความเสี่ยงจาก ข้อผิดพลาดและขัดข้องของศูนย์กระจายสินค้า และเส้นทางขนส่งย่อมมีผลเสียหายต่อการขายสินค้านะครับของร้าน 7-Eleven และโอกาสทางธุรกิจตามกลยุทธ์ที่กำหนดไว้ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงกฎหมายและนโยบายภาครัฐการออกระเบียบข้อกฎหมายใหม่อาทิการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย ของหน่วยงานรัฐการบังคับใช้กฎหมายต่างๆนะครับ 2. ความเสี่ยงด้านการเงินบริษัทและบริษัทย่อยมีหนี้สินที่เป็นภาระนะครับดอกเบี้ยที่ไม่รวมหนี้สินตามสัญญาเช่าณวันที่30มิถุนายน2566จำนวน 339,372 ล้านบาทและลดลงจำนวน 21,601 ล้านบาทนั่นเอง นะครับจากสิ้นปี65อย่างไรก็ดีการที่บริษัทยังคงมีภาระหนี้สินที่มีดอกเบี้ยเป็นจำนวนมากอาจส่งผลกระทบให้บริษัทมีต้นทุนในทางการเงินเพิ่มขึ้นและอาจส่งผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ของตัวบริษัทรวมถึงอาจส่งผลให้อัตราส่วนทางการเงินที่ต้องดำรงเกินระดับที่กำหนดไว้ในข้อกำหนดสิทธิ์ของหุ้นกู้ได้นะครับอย่างไรก็ดีบริษัทยังคงดำเนินธุรกิจโดยสามารถรักษาผลประกอบการให้มีผลกำไรและสร้างกระแสเงินสดได้อย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลให้บริษัทสามารถดำรงข้อปฏิบัติทางการเงินใดๆภายใต้นะครับสัญญาหุ้นกู้รวมถึงหุ้นกู้ใดๆที่บริษัทมีหนี้ค้างชำระอยู่ในปัจจุบันได้นะครับนอกจากนี้ถึงแม้ว่าบริษัทมีการจัดหาเงินทุนจากผ่านการ ออกตราสารหนี้เป็นหลักนะครับอย่างไรก็ดี บริษัทก็ยังคงมีความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอีกหลายอย่างนะครับหลายช่องทางเช่นเงินกู้จากสถาบันทางการเงินต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สามารถอ่านหนังสือตัวหนังสือชี้ชวนได้นะครับ fact sheet ได้ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก่อนจากการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูล ก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าการลงทุนนะครับมีได้มีเสียมีขาดทุน เพราะนั้นศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจนะครับ ก็ทำให้คุณ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ลดนะครับการสูญเสียได้ในระดับหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ